สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ข้าวอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่ข้าวก็จะพามาออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้งค่ะ สำหรับมือใหม่ การเล่นลูกกลิ้งเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรง มีกล้ามท้องมีกล้ามเป็นมัดๆเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากจะ มีกล้ามใหญ่เราก็กลิ้งแบบออกกำลังกายเล็กๆ ซึ่งลูกกลิ้งก็มีหลากหลายอย่างค่ะ หลากหลายขนาด แต่พี่ข้าวเล่นเนี่ย10 นิ้วค่ะ เป็นล้อลูกปืน ก็จะลื่นปรื๊ดปรื๊ด สำหรับมือใหม่พี่ข้าวแนะนำให้ ซื้อแบบดีไปเลยค่ะ เป็นลูกปืน เราก็ กลิ้งแบบสั้นๆ จะหันหลังเข้าชนฝาก็ได้ ใช้ขายันฝา หรือว่าจะหันหน้าเข้าข้างฝา แล้วก็กลิ้งแบบสั้นๆ ระยะสั้นๆ เวลากลิ้งก็ให้ ใช้หน้าขาดันตัวเราไป เพราะว่าช่วงแรกเรากลิ้งไม่เป็น เราก็จะใช้แรงแขนหนัก มันจะหนักแรงแขน เราก็ใช้หน้าขาร่วมด้วยช่วยกันดันตัวไปด้วย ก็ศึกษาพวกพี่ๆที่เขาเล่นค่ะ ใหม่ๆเราก็หันหน้ายันฝาก็ได้กลิ้งแค่ช่วงสั้นๆ หรือว่าจะหันหน้าชนฝา เราก็กลิ้งชนข้างฝาไว้ แบบช่วงสั้นๆ เราพอเราได้ เราก็ถอยออกมาค่ะ ถอยออกมา ถอยออกมาเป็นระยะระยะ พอได้ประมาณเดือนหนึ่งแขนเราแข็งแรง แกนกลางลำตัวเราแข็งแรง เราก็ถอยออกมาอีก ซึ่งตอนนี้พี่ข้าวก็เล่นได้ประมาณ 4 เดือนกว่าแล้วค่ะ จะเข้า 5 เดือน ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เสริมสร้างสุขภาพ ร่างกายจะได้แข็งแรง แข็งแรงค่ะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ ช่วงนี้พี่ข้าวก็จะ เล่นฮูลาฮูปด้วย กระโดดเชือกด้วย รวมทั้ง cardio แล้วก็ท่า bodyweight ต่างๆด้วย ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ